เอา เพิ่งเอาขนไปมันตะกุยอยู่แล้ว เอา เอาละ สามแล้วคันนี้ สามแล้วคันนี้ เอาเลย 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 ตัง ไอ้ตังสู้เว้ย ไอ้ตองไม่เอา ไอ้ตอง ไอ้แต๊กไปเลย แต๊ก แต๊ก เอา เอา ไปละ ไปละ ตังไอ้ตัง แต๊กไอ้แต๊ก แต๊กไอ้แต๊ก เอาละ เอาละ ไอ้ตองเปิดละ ตองเปิดละ ไม่มีใครตอบมันเลย เอา มาแล้ว มาแล้ว เอา เอา เอาแล้ว เปิดทาง เอาละ ไอ้ตังอะไรตัง ตังอะไรตัง ไอ้ตังอะไรตัง เอาอะไรตัง ตังอะไรตัง เอาอะไรตัง เอาอะไรตัง ระวังจอบ เอาอะไรตัง ตังอะไรตัง เอาอะไรตัง เอาอะไรตัง เอาเลย เอาเลยตัง เอาเลยตัง เอาละ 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 เปิดศึกละ เปิดศึกละ เอา เปิดศึกละ เป็นไง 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 ฮะ เป็นไง เอาละ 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 ว่าไง